ในอดีตอาณาจักรของไทยนั้นยิ่งใหญ่นัก แต่ไทยก็เสียดินแดนหลายครั้งให้กับลัทธิผู้ล่าอาณานิคม อาณาจักรรัตนโกสินทร์เป็นราชอาณาจักรที่สี่ในยุคประวัติศาสตร์ของไทย ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 วันนี้ Kingdom of History อาณาจักรแห่งประวัติศาสตร์ จะพาท่านย้อนอดีตกลับไปกว่า 240 ปีที่แล้วกับสงคราม9ทัพ สงครามไทยในสมัยรัตนโกสินทร์หลังจากการรบที่ราชบุรีกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จยกทัพกลับคืนกรุงเทพมหานครสโดสิริมหาอุณาเจ้าเมืองตองอูยกทัพจำนวน 30,000 คนมาตั้งที่เมืองเชียงแสน เนื่องจากเมืองเชียงใหม่นั้นเป็นเมืองร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2319 โดยได้เสียเมืองให้แก่กองทัพพม่าในสมัยกรุงธนบุรี จึงไม่มีบทบาทในสงครามครั้งนี้ จากนั้นในเดือนธันวาคมพุทธศักราช 2328 สโดสิริมหาอุดนาและอาประกามณีหรือทาปรากามณีจึงยกทัพจากเชียงแสนเข้าโจมตีล้อมเมืองลำปางไว้เจ้ากาวิละเจ้าเมืองลำปางสามารถป้องกันเมืองลำปางไว้ได้สโดสิริมหาอุดนาแบ่งให้เนเมียวศรีหสุยนำทัพจำนวน 3,000 คนยกทัพจากเมืองลำปางลงมาโจมตีเมืองสวรรคโลกเมืองสุโขทัยและเมืองพิษณุโลกประชากรในหัวเมืองนั้นเบาบางเนื่องจากได้รับความเสียหายในสงครามอาแซวุ่นกี้เมื่อครั้งกรุงธนบุรีทำให้ไม่สามารถรวบรวมกำลังพลได้อย่างเพียงพอที่จะต่อสู้กับทัพฝ่ายพม่าได้ ทั้งพระยาพิษณุโลก พระยาสุโขทัย พระยาสวรรคโลก เจ้าเมืองทั้งสามหลบหนีเข้าป่า ไม่ได้ออกสู้รบกับพม่า เนเมียวศรีหสุย จึงยกทัพเลยผ่านเมืองทั้งสามมาตั้งทัพอยู่ปากพิงฝั่งตะวันออก ตำบลวังน้ำคูอำเภอเมืองพิษณุโลกในปัจจุบัน ทางใต้ของเมืองพิษณุโลก ในขณะเดียวกันทัพที่ 9 ของนาราจอของยกทัพจำนวน 5,000 คนผ่านด่านแม่ละเมามาถึงเมืองระแหงหรือเมืองตาก ฝ่ายเจ้าเมืองตากเห็นว่ากำลังไม่เพียงพอไม่สามารถสู้กับพม่าได้ จึงสละเมืองหนีเข้าป่าเช่นกัน ในพงศาวดารพม่าระบุว่าเจ้าเมืองตากยอมสวามิภักดิ์แต่โดยดีนรธาจอหอกจับตัวเจ้าเมืองตากและชาวเมืองตาก 500 คนส่งกลับไปยังพม่า สมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอนุรักษ์เทเวศเสด็จยกทัพจากพระนครขึ้นไปตั้งที่นครสวรรค์มีพระบัญชาให้เจ้าพระยามหาเสนาปลียกทัพหน้าไปตั้งที่พิจิตรให้พระยาพระคลังหนและพระยาอุทัยธรรมบุญนาคตั้งทัพที่ชัยนาทเพื่อคอยรบกับพม่าที่จะมาจากเมืองตากและอุทัยธานีทั้งทัพฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าต่างคอยสังเกตการณ์คุมเชิงกันอยู่ยังไม่เข้าสู้รบซึ่งกันและกันในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2329 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้พระยาเทพสุดาวดีสนนำพระราชโองการไปถวายแด่กรมหลวงอนุรักษ์เทเวศเนื้อความแจ้งว่ากรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเสด็จไปปราบปัจจมิตรที่กาญจนบุรีสำเร็จแล้วหากกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศทรงกระทำการไม่สำเร็จพระเศียรก็จะไม่ได้คงอยู่กับพระกายเป็นแน่แท้และในขณะนี้กำลังเสด็จนำทัพหลวงขึ้นไปทางเหนือแล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเสด็จนำทัพหลวงจำนวน 30,000 คนจากกรุงเทพขึ้นไปทางชลมาพร้อมทั้งสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎาและสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงเทพหริรักษ์ไปประทับตั้งทัพที่เมืองอินบุรีฝ่ายกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศหลังจากที่ทรงทราบเนื้อความในพระราชสารแล้วจึงมีพระบัญชาให้เจ้าพระยามหาเสนาปรียกทัพหน้าเข้าโจมตีทัพของเมียวศรีหซุยที่ปากพิงเจ้าพระยามหาเสนามีคำสั่งให้พระยาสระบุรีนำทัพล่วงหน้าไปก่อนพระยาสระบุรียกทัพไประหว่างทางเจอฝูงนกกระทุงเข้าใจว่าเป็นพม่าข้าศึกจึงล่าถอยกลับมาเจ้าพระยามหาเสนาเห็นว่าพระยาสระบุรีมีความขี้ขลาดจึงมีคำสั่งให้ลงโทษประหารชีวิตพระยาสระบุรีเสียกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศทรงยกทัพตามไปสมทบกับเจ้าพระยามหาเสนาที่พิจิตรจากนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงเสด็จยกทัพขึ้นไปมีพระราชโองการให้กรมหลวงเทพหริรักษ์ยกทัพไปสมทบกับทัพของพระยาพลางหนและพระยาอุทัยธรรมบุญนาคที่ชัยนาทเพื่อยกทัพผ่านปากน้ำโพนครสวรรค์ไปตั้งรับกับทัพพม่าทัพที่ 9 ซึ่งมาจากทางเมืองตากสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกประทับตั้งทัพหลวงที่บางข้าวตอกหรือพิจิตรในปัจจุบันมีพระราชโองการให้กรมหลวงอนุรักษ์เทเวศและเจ้าพระยามหาเสนาที่พิจิตรยกทัพเข้าตีค่ายพม่าของเนเมียวศรีหซุยที่ปากพิงให้แตกพ่ายภายใน1 วันมิฉะนั้นทรงลงพระราชอาญาประหารชีวิตกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศและเจ้าพระยามหาเสนาจึงยกทัพจากพิจิตรเข้าโจมตีค่ายปากน้ำพิงของพม่านำไปสู่การรบที่ปากน้ำพิงในวันเสาร์เดือน 4 แรม 4 ค่ำหรือวันที่ 18 มีนาคมพุทธศักราช 2329 ทั้งสองฝ่ายต่างต่อสู้กันเป็นเวลานานตั้งแต่เช้าจนค่ำจนกระทั่งเนเมียวศรีหซุยถอยแตกพ่ายไปในที่สุดทหารพม่าจำนวนมากหนีจากค่ายปากพิงฝั่งตะวันออกข้ามแม่น้ำน่านไปยังฝั่งตะวันตกทหารไทยไล่ติดตามเข้าสังหารทั้งทหารพม่าและม้าเสียชีวิตในแม่น้ำน่านเป็นจำนวนประมาณ 800 คนจนน้ำไม่สามารถกินได้ เมื่อได้รับชัยชนะที่ปากพิงแล้วพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมีพระราชโองการให้กรมหลวงจักรเจษฎาเสด็จยกทัพไปสมทบกับทัพของเจ้าพระยามหาเสนาที่ปากพิงแล้วยกขึ้นไปทางเหนือไปช่วยเมืองลำปางซึ่งกำลังถูกสโดสิริมหาอุดนาล้อมอยู่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพร้อมทั้งกรมหลวงอนุรักษ์เทเวศและกรมหลวงนรินทร์รณเรศเสด็จยกทัพกลับมายังเมืองนครสวรรค์คอยฟังข่าวเหตุการณ์ฝ่ายกรมหลวงเทพหริรักษ์พระยาพระคลังและพระยาอุทัยธรรมยกทัพไปจนถึงกำแพงเพชรแล้วกรมหลวงเทพหริรักษ์มีพระบัญชา ให้พระยาคลังและพระยาอุทัยธรรมยกทัพล่วงหน้าไปก่อนฝ่ายนรธาจอหอกแม่ทัพพม่าทราบข่าวว่าพม่าของเนวเมียศรีหสุยที่ปากพิงถูกตีแตกพ่ายไปแล้วจึงถอยทัพกลับมาทางพม่าผ่านด่านแม่ละเมาพระยาพระคลังและพระยาอุทัยธรรมให้กองสอดแนมไปสืบทราบว่าทัพพม่าที่ตากถอยกลับไปแล้วจึงนำความทูลกรมหลวงเทพหริรักษ์กรมหลวงเทพหริรักษ์ทูลแก่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงมีพระราชโองการให้กรมหลวงเทพหริรักษ์ทรงถอยทัพกลับและพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกจึงทรงเลิกทัพกลับไปยังกรุงเทพมหานครนีเมียวศรีหสุยหลังจากพ่ายแพ้ให้แก่ฝ่ายไทยที่ปากพิงแล้วเดินทางกลับไปเมืองลำปางพบกับสโดสิริมหาอุณาและอาประกามณีแจ้งว่าทัพพม่าพ่ายแพ้ที่ปากพิงและทัพฝ่ายไทยกำลังยกติดตามมาใกล้เมืองลำปางแล้วกรมหลวงจักรเจษฎาและเจ้าพระยามหาเสนายกทัพมาถึงเมืองลำปางในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช 2329 ยกทัพเข้าโจมตีทัพพม่าที่ล้อมเมืองลำปางอยู่ทัพพม่าล่าถอยออกจากเมืองลำปางสโดสิริมหาอุณาและอาประกามณีกลับไปยังเมืองเชียงแสนหลังจากที่ก้าวกาวิละต้านทานการล้อมเมืองของพม่าอยู่นานถึง3 เดือนจึงได้รับการช่วยเหลือในที่สุดอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอดเวลาสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่ตอนต่อไปคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ